สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะพาทุกท่านนะคะมาชมวิธีการขุดข่าค่ะ ขุดข่ายังไงนะคะ เพื่อให้เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ เราจะเลือกข่าอ่อนค่ะ ข่าอ่อนนะคะก็จะมีอยู่สองประเภทค่ะ ก็คือข่าที่มีใบด้วยนะคะ สองสาม ใบ หรือว่าข่าอ่อนนะคะที่ยังไม่มีใบค่ะ เราจะค่อยๆขุดนะคะบริเวณเง่าค่ะ แล้วค่อยๆดึงออกมานะคะ หลังจากที่เราขุดดินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพรวนดินไปด้วยในตัวเลยค่ะ การปลูกข่านะคะ เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจค่ะ ปลูกหนึ่งครั้งนะคะ สามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดเลยนะคะ การปลูกข่านะคะก็จะใช้นะคะ ระยะเวลานะคะประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนค่ะ ก็จะเริ่มสามารถเก็บได้แล้วค่ะ นี่คือข่าที่ขุดนะคะ หลังจากที่ขุดแล้วนะคะ เราจะนำข่านะคะไปล้างค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดนะคะ ตัดรากออกค่ะ นะคะ ทำนะคะอาหารได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ นำไปทำเครื่องแกงค่ะ นำไปทำอาหารนะคะ เมนูต้มยำนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ จะต้มยำนะคะ หรือว่าทำเมนูแกงต่างๆนะคะ เมนูข่านะคะ ข่านะคะ ก็คือขาดไม่ได้เลยค่ะ ปลูกข่านะคะ เพื่อกินนะคะ หรือว่าเพื่อสร้างรายได้ค่ะ เป็นอีกพืชชนิดหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ข่าอ่อนนะคะนำไปลวกนะคะ จิ้มแจ่วนะคะ จิ้มปลาป่นนะคะ ใส่กับเมนูนึ่งปลาค่ะ จิ้มแจ่วนะคะ จิ้มป่นนะคะ ป่นปลานะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ มีรสชาติเผ็ดร้อนนะคะ มีกลิ่นหอมค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ